หนึ่งรถครอบครัวที่ตอบโจทย์สำหรับรถรุ่น Xpander Cross คันนี้นะคะกับโปรโมชั่นดาวเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพัน บาทได้อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ และนี่คือ Xpander Cross สีขาวมุกนะคะราคา เก้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะคะราคานี้คือรวมค่าสีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าโปรโมชั่น สามหมื่นเก้าพัน นี้เมย์แถมอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะอย่างแรกเลยนะคะที่เมย์แถมให้กับลูกค้านั่นก็คือโลโก้ Xpander Cross นั่นเองนะคะโลโก้ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะว่าอยากได้เป็นดำเงาแบบนี้เพื่อให้ตัดกับตัวรถหรือต้องการเป็นสีโครเมียมเพื่อให้รับกระจังหน้าของเราตัวนี้ก็ได้นะคะและต่อมาที่เมย์แถมให้กับลูกค้านะคะนั่นก็คือกระจังหน้า Optimus นั่นเองนะคะส่วนโลโก้ตรงนี้นะคะเราได้ทำการเปลี่ยนใหม่เป็นโลโก้มิตซูสีแดงเด่นๆแบบนี้เลยนะคะสีกระจังหน้าของเขานะคะจะเป็นสีดำเงาตัดโครเมียมแบบนี้เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถสำหรับใครที่เป็นสายแต่งซิ่งนะคะหรือแต่งหล่อบอกเลยกระจังหน้าตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะคะเขายังมีในส่วนของตะข่ายรังผึ้งแบบนี้เพื่อระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะและนอกจากนั้นนะคะลูกค้ายังได้ทำการอัปเกรดในส่วนของกล้องรอบคันตรงนี้เพิ่มด้วยนะคะเราจะได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าในส่วนของด้านหน้าและหูกระจกซ้ายขวานะคะซึ่งกล้องตัวนี้นะคะจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าเวลาถอยจอดหรือเวลาขับขี่ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะอ่าและต่อมานะคะที่เมย์แถมให้กับลูกค้านั่นก็คือสเกิร์ตรอบคันนั่นเองนะคะสเกิร์ตรอบคันชุดนี้นะคะเป็นชุดแต่งของวิชั่นนะคะชุดแต่งของเขาสเกิร์ตจะเป็นสีขาวตัดดำเงานะคะแล้วก็มีการตัดเส้นสายสีแดงมาพร้อมไฟ daylight ด้านข้างตรงนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะไฟ daylight ของเขาจะติดเมื่อลูกค้าสตาร์ทรถนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งยอดฮิตมากๆสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยากแต่งหล่อๆนะคะแนะนำเลยนะคะว่ารถคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะคะและถัดมาในรุ่น Xpander Cross นะคะไฟตรงนี้ของเขานะคะจะเป็นไฟ Daytime Running Light นั่นเองนะคะเวลาที่ลูกค้าสตาร์ทรถนะคะไฟตรงนี้จะติดขึ้นด้วยนะคะมาพร้อมไฟเลี้ยวสองช่องด้านในตรงนี้นะคะและโคมไฟหน้าของเขานะคะในรุ่น Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม หรือ Xpander จี ที สองพันยี่สิบสาม นะคะจะเป็นโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติให้กับลูกค้าด้วยค่ะ มาดูดีไซน์ด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับรถรุ่น Xpander Cross นะคะของเขาจะได้ทำการติดตั้งในส่วนของกาบด้านข้างแบบนี้จากโรงงานมาเรียบร้อยแล้วนะคะมาพร้อมแม็กขอบ สิบเจ็ด สีเงินปัดเทาแบบนี้หล่อๆแบบนี้เลยนะคะและอีกหนึ่งจุดเด่นของรถคันนี้นะคะนั่นก็คือ wrap สติกเกอร์หลังคาดำนั่นเองนะคะอันนี้ลูกค้าก็ได้ทำการอัปเกรดเพิ่มเติมนอกเหนือจากโปรโมชั่นที่เมย์แถมให้นะคะเราก็ได้ทำการ wrap ให้ตั้งแต่เสา เอ ยาวถึงสปอยเลอร์หลังเลยนะคะงาน wrap ของเรานะคะเราใช้งาน wrap เป็นเกรดเยอรมันเลยมีการรับประกันให้กับลูกค้าด้วยทั้งหมดหนึ่งปีนะคะอ่าแล้วมาพร้อมนี่เลยค่ะฟิล์มเซรามิก Ultimate นะคะเรารับประกันให้ลูกค้าถึงสิบปีเลยนะคะและลูกค้ายังสามารถเลือกความเข้มได้ด้วยนะคะว่าต้องการความเข้มอยู่ที่เท่าไหร่ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ เลือกได้หมดเลยนะคะคุณสมบัติของเขานะคะก็คือ กันแสง ยู วี นะคะหรือกันความร้อนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย และให้ความ private มากๆเลยนะคะ ด้านนอกจะดูมืดๆแบบนี้นะคะ แต่ด้านในนะคะบอกเลยว่าวิสัยทัศน์ในการขับขี่ดีแน่นอนนะคะ และเบ้ามือของเรานะคะ เราก็แถมให้กับลูกค้าเป็นเบ้ามือเทพด้วยนะคะ และลูกค้ายังสามารถเลือกสีได้ด้วยนะคะ ว่าต้องการเป็นสีดำเงาแบบนี้ หรือเป็นสีโครเมียมก็สามารถแจ้งเมย์ได้เลย คิ้วกันสาดเราก็ใช้เป็นคิ้วกันสาดเกรดท็อปเลยนะคะ ที่เราได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าค่ะ มาพร้อมนี่เลยนะคะ สเกิร์ตด้านข้างนะคะ เราก็ได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าด้วยนะคะ สเกิร์ตของเขาก็จะเป็นสีขาวตัดดำเงา และก็ตัดเส้นสายสีแดงนะคะ มีคำว่าโลโก้วิชั่นด้านข้างให้บ่งบอกถึงชุดแต่งของจากสำนักวิชั่นนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ดีไซน์ด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับสเกิร์ตวิชั่นชุดนี้นะคะ ดีไซน์ของเขาบอกเลยว่าโดดเด่นและดูมีมิติมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ของเขานะคะ จะเป็นคล้ายๆหางธนูนั่นเองนะคะ มาพร้อมปลายท่อคู่ท่อเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เป็นสีเทาควันบุหรี่นั่นเองนะคะ และยังมีในส่วนของไฟทับทิมตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งจะติดตั้งจากตัวรถมาอยู่แล้วนะคะ และตรงกลางตรงนี้ของเขานะคะ จะเป็นสติกเกอร์สีแดงมาพร้อมคำว่า Cross แบบนี้โดดเด่นมากๆเลยในส่วนของสเกิร์ตด้านท้ายนะคะ และนอกจากนั้นนะคะเมย์ได้ทำการติดตั้งในส่วนของเซ็นเซอร์ให้กับลูกค้าด้วยกันทั้งหมด สี่ จุดเลยนะคะ เวลาที่ลูกค้าถอยจอดจะมีเสียงสัญญาณเตือนให้นะคะ และมาพร้อมจอบอกระยะด้านหน้าที่เราได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าเป็นเกรดท็อปเลยค่ะ และยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ภายในกันบ้างนะคะ ว่าเมย์แถมอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือหน้าจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะคะ ซึ่งหน้าจอตัวนี้นะคะ จะทำงานร่วมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และยังสามารถดูภาพบันทึกย้อนหลังได้ด้วยนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะคะ และถัดลงมาในส่วนของพรมนะคะ พรมที่เมย์แถมให้กับลูกค้านั่นก็คือพรม วี ไอ พี แบบ หก ดี นั่นเองนะคะ ลูกค้ายังสามารถเลือกสีตามความต้องการได้เลย หรืออยากได้เป็นสีดำด้ายแดงแบบนี้ก็สามารถแจ้งเมย์ได้นะคะ และนอกจากนั้นนะคะเมย์ก็ได้ทำการติดตั้งในส่วนของสครับเพจกันรอยแบบ สอง ชั้นแบบนี้ให้กับลูกค้าเลยนะคะ เวลาที่ลูกค้าก้าวขึ้นรถนะคะ จะได้ไม่มีริ้วรอยทำให้รถเราเกิดความเสียหายนั่นเองนะคะ และนี่คือโปรโมชั่น สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ที่เมย์ได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าแบบจัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะคะ อันนี้คือเราได้ทำการแถมให้กับลูกค้าในโปรนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ เม้นคำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ ห้า สอง แปด เจ็ด นั่นเองนะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะคะ เมย์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเมย์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถสวยๆและโปรโมชั่นโดนๆแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ